โอ้โหจังหวะเขาป้อมมาดีเดะเลยแฮะลิปปลอมเนี่ยหรือลิปจริงเช็คก่อนเช็คหน่อยวันนี้อยู่กับ Dota สอง อีกแล้วนะครับกับช่อง BABYBAD นะครับท่านผู้ชมสวัสดีทุกท่านแล้วก็คนที่หลงผิดมาดูคลิปนี้ด้วยนะโอ้โหทางการชิบหาย <laughs> เอาละวันนี้เราจะมาลองเลือกฮีโร่ที่เรายังไม่เคยเล่นนะจ๊ะ สาย strength นะ วันนี้เราจะมาเล่นอาบาดอนกันนะจ๊ะเย้ อ่านี่ดูอาบาดอนฝึกมาจนเลเวลห้าแล้วนะโอ้โหไม่ธรรมดามาก ไอ อี พี นี้แพ้แล้วก็นะ ก็แสดงว่าไปชนะนั่นเอง ถ้าชนะแล้วก็เติมสัก skin ไหมล่ะอ่า <laughs> เฮ้ย skin มังกรม้ามังกรสวยดีนะ เฮ้ยเขาทำยังไงถึงมีโล่อย่างนี้ด้วยอ่ะ โกงมะเนี่ย
Ten seconds remaining.
เราจะแพ้ก็ได้เราอาจจะไม่ได้เติม skin ก็ได้ใครไปรู้
Five seconds remaining.
เฮ้ยทีเพจอยู่ฝั่งเราโอเค เดี๋ยวซื้อแค่ม้า เฮ้ย ถ้าแค่ม้าอย่างเดียวแล้วก็หกสิบกว่าบาทเองนะมาแค่มังกรเดียวหกสิบกว่าบาทเลย ต้องไปขออนุญาตนายใหญ่แล้วล่ะว่า สักสักชิ้นได้ไหม โอ้โหโอ้โหจังหวะเขาป้อมมาดีเดะเลยแฮะ แย่แล้ว โอ้ย ไม่น่าเลยอ่ะไม่น่าห้าวเลย อันนี้ล้มมวยไปเนี่ย <laughs> แบบว่าถ้าแพ้แล้วไม่ต้องซื้อ skin อย่างนี้ ตุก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 เฮ้ยฝั่งเราคิวได้เยอะขนาดนั้นเหรอนี่เราตายอยู่คนเดียวเลยให้ตายเถอะ เขาออกตีนอะไรกันเราออกตีนตีไวแล้วกัน เฮ้ย ไปเลย เราจะแข็งแกร่งที่สุดในหมู่บรรดาครีปแล้ว แหมอยากจะวิ่งไปผ่าจริงๆ <laughs> อยากจะวิ่งไปสะบัดสะบัดดาบใส่จริงๆให้ตายเถอะ โอ้โหเอิร์กจ๋า นายทำอะไรนายยังไม่มี นายยังไม่มี skill อะไรนอกจาก skill stun เนี่ย นายคิดว่าจะเอาดาวก็นายลงเหรอ โอเควิ่งต้องเตอร์ตายไปแล้ว กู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  เฮ้ยมันเป็นมังกรมันเรา มันต้องมีอะไรในนี้แน่ๆ
Your middle tower is under attack.
ยาวเหร
Your middle tower
อย่าแมวหรอกขู่ไปงั้นแหละ เฮ้ยเพื่อน ดิคีมารุมา โอเคได้ตีแล้ว ดิคีบอกมึงจะเอาหรือไม่เอากันแน่ ได้เลยดิคี โอ้ยเฮ้ยยาอีกอีกสักตัวหนึ่งเป็นไรไป วิด็อกเตอร์ดิเพื่อนวิด็อกเตอร์
Your top tower
มันยกมันยืนแล้วมันยืนแล้ว สมองซาโบ ดูดิมันน่าจริงๆนิกกี้ไม่นะหายตัวแล้วนิกกี้
Your top tower is
ไม่ทันละนายมันมีวิงวอล์ก โอ้โหดู แล้วไม่ใช่มันมีวาน <laughs> มันไม่มีวอล์กอะไร พวกเดียวกัน
Radiant structures are fortified.
ตึ๊บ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  เฮ้ย แล้วมัน skill
Your top tower is under attack.
skill อะไร เอามามาแล้วขอแค่นายพร้อม เราพร้อมกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ ว้าว แล้วจะไปยังไงอ่ะนายเล่นปิดทางเราอย่างเงี้ย นายจะไม่เราโหดเหรอ ลิกิมารุ ไม่ทันเนี่ย ว่าจะฮิวใส่โล่ให้โล่มันช่วยได้ป่าวะ บนกับบน ขอตีสักทีจะได้หนืดโอเค ใส่โล่ให้ เฮ้ยดิสบาย อ่าดึงผมเหรอ มีสตันไหมเพ่มันดึงผมเพ่
Your bottom tower is under attack.
เดี๋ยวเดี๋ยวอันติเกิดเดี๋ยวอันติเกิดพี่ครับ พี่ <laughs> พี่ก็โหดก็เอามาหิดเกินนะพี่
Your bottom tower is under attack.
เราจะเราจะรักนายตลอดไปพี่
Your bottom tower has fallen.
ล้อหลอก โอ้พี่ขนาดตายแล้วยังเก็บไม่ได้ตั้งศพเลยเนี่ย
Your middle tower is under attack.
โอ้ยหัวแตกเลยตายเลย มาแล้วมาแล้ว เออดีมากอาร์ติเบต ใส่เกราะให้นายเรียบร้อยนายจะแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม <laughs> ไอ้ฉันรับนายก็ได้ เฮ้ยเพื่อนรู้ไหมว่าโดนอันตีอยู่ <laughs> จะไปไปหาเขาอีก โอ้ ปกป้องเพื่อน
Radiant structures are fortified.
นั่นไงกูว่าแล้วมันต้องเป็นหน้ากาก เฮ้ย เอาวะมันมีให้ใช้ก็ใช้ไง
Dire structures.
ไม่อยากได้ดูเลือดเนี้ย <laughs> ข้อเสียมันเป็นใบอะใบตัวเองอะ ถึงจะตีเร็วก็เหอะ พี่มีบิงมีอะไรไหมโอ้พี่ออกของโหดกว่าผมอีกอะ พี่ครับ มีฤทธิ์อยู่ตรงนั้นนะพี่ อ้าวพี่ว่าไงครับพี่ ไปแล้วก็มุงมาอยู่ตรงนี้ด้วยให้ตายเหอะ ติดพี่ผมติด ผมติด ไปให้ลิกกี้ก่อน โอ้ยแต่ละที โอ้ no ทำไมอ่ะลิศนายต้องเล็งเราด้วย เราผิดอะไรเราทำอะไรผิด เย้ ตีเป้าเลยเพื่อนเราจะตายแล้วอยู่ๆเราก็จะตายรู้สึกหน้ามืดตามัว
The enemy's middle
เราชนะแล้วก็ อยากได้สกินมังกรจริงๆเลยอ่ะ มันจะเท่แค่ไหนกันเชียว เอาละได้พลังหนามแล้วทีนี้ มีใครจะได้ไหมเอาเอาเองก็ได้ ดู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  ตึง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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเลย อาวาดอนน้องรัก อาวาดอนเงาน้องรัก ไม่ได้เพื่อนเราตีไม่เข้าอ่ะต้องเจาะเกาะแล้วล่ะ เจาะเกาะมันจะทับกันไหมเนี่ย เฮ้ยเพื่อน ดูดมานาดักกันไน <laughs> เพื่อนต้องการแล้วก็ แค่เพื่อนติ๊กติ๊กติ๊ก เราพร้อมทำให้เสมอ เหมือนต้องทำแล้วล่ะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน มันวิ่งมากันแล้วนะอ๋อนี่เพื่อนนี่นี่นี่เพื่อนเรานี่เพื่อนเรา อ้าวสายนายนายต้องแข็งแกร่งขึ้น นายลิดไหมลิดปลอมไหมเนี่ยหรือลิดจริงเช็คก่อนเช็คหน่อย ลิดจริงป่ะ เฮ้ยลิดจริงเว้ยเฮ้ยลิดจริงเว้ยเพื่อนลิดจริง นี่นี่นี่ใส่ใส่ใส่หมด อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว <laughs> ติออกเลยให้ตายเถอะ โอ้ยจบกัน อันติออกมาแล้วอ่ะ ต้องนานแหละอัลติเมท เอาเอานายจะไม่รอสัก นายไปช่วยเพื่อนเร็วนายจะไม่รอเลยเหรอ
Radiant structures are fortified.
บอกให้นายบิ้งไปแค่นั้นแหละถ้า skill หนึ่งเรายัดใส่ตัวเองได้ป่านนี้เรายัดแล้วล่ะ อะไร ไปทางไหนสรุป ว่าไปแล้วเหรอเขาตีโรชานด้วยเปล่า เช็ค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  เช็คกันหน่อยเช็คกันหน่อย ไม่มีว่าไม่มี sniper อยู่แถวนี้เพื่อน พี่เกตออกเหรอเพื่อนแต่เพื่อนไม่ควรจะรีบเข้านะตอนนี้ เพื่อนควรจะรอนะ เฮ้ย บ้าเอ้ย มีใครพร้อมไหมอยากได้ลิสละลิสลิสโอ้ยไม่ได้แล้วเปิดตัวไปแล้ว โอเค โอเค ไปได้นะเพื่อน อันตีจงเกิดขึ้นดีมาก
The enemy's bottom tower has fallen.
มีใคร ตายไหม เราไม่ได้ฮิวลิกิเลยอ่ะเพราะทีลิกิเรามองเห็นตัวนายเล็กเกินไปอ่ะ โอ้ตีกับป้อมเลย <laughs> จำได้สมัยก่อนเรียกหน้ากากโฮโฮ โฮโยโฮหน้ากากโฮโยโฮ
The enemy's bottom tower has fallen.
โอ้คลิปนี้จะสั้นมากเลยนะครับตอนนี้ แล้วคนตีป้อมนะเพื่อน
Enemy's bottom tower has fallen.
ตายไหมอ๋อตายเฮ้ย เฮ้ยเพื่อน กูเดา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 อยู่ <laughs> กูเดาอยู่ ใจเย็นเพื่อนกูเดา มันยื้อไม่ได้ อันนี้มีตังอยู่สองพัน เอาละ เหมือนเด็กทั่วไปครับ ใจเย็นลิดปลอมหรือลิดจริงเนี่ยลิดปลอมมะ เฮ้ยลิดจริงเว้ย เฮ้ย <laughs> นึกว่าลิดปลอมเฮ้ยเขาเอาตัวปลอมเดินแล้วตัวจริงทิ้งไว้หรือเปล่านะหลักการใหม่ อ่ะฉันใส่ให้นายเราไม่ต้องห่วงเราหรอก เรามีอันติ ออกเรเดียนกันด้วยอ่ะ เดียนก็เดียน
Dire's courier has been killed.
อันนี้จะเป็นเกาะกระดูกได้ ขอเป็นเกาะกระดูกดีกว่ามั้ง หรือจะออกตีแบบไวๆโคตรเลยอันนี้หกสิบใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่ ร้อยสี่สิบอะ <laughs> เพิ่มมาร้อยเท่าเพิ่มอีกร้อยหนึ่งเนี่ย เอาเลยครับถ้ามีแยกร่างด้วยนะ เร็วแล้วเลยโอ้โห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 เอาบาดอมสายตีป้อมนะ
The enemy's top tower has fallen.
ครับ โอ้โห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  ใส่โล่แล้วใส่โล่อีกแล้วแล้วเพื่อนตีป้อมเนี่ยตีป้อมแตกช่าง ไม่เป็นไรเราไม่แตกหรอกเราไม่แตก <laughs> เราไม่แตก <laughs> ไม่แตกเลย ตอนนี้เหลือป้อมกลาง โอเคเหลือป้อมกลางอะ เรเดียนเหรออะไรที่มันไวอันนี้สักหกอัน บัตเตอร์ไฟดีกว่า อันนี้เปลี่ยนเป็นอะไรอะสวิงเหรอ เมื่อใช้ใส่ศัตรูจะยิงฉมวก ใส่เป้าหมายอ๋อ ดึงคุณและเป้าหมายเข้ามาใกล้กันสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคได้คีย์แล้ว ดูสิตีเป็นคีย์ไหม หรือตีเป็น ลืมไปใบอยู่ใบอยู่
Has fallen. The enemy's top barracks has fallen.
แปะแปะแปะกันอยู่ ได้เลยเพื่อนได้เลย
The enemy's middle tower has fallen.
เย้
The enemy's middle
ตีได้ ตีได้เพื่อน จบได้จบเลย
now have
ไปเยอะไปเยอะ ตีตี สาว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 เดียวอะ เออ
The enemy's middle
เน้นเกมชนะครับตายไม่ว่า
has fallen.
อวดอนสายสาวครับ <laughs> เวลิกี้แล้ว อ้าวว่าไงจ๊ะ โอ้ย อย่าเพิ่งออกมานะอันติเฮ้ยบอกว่าอย่าเพิ่งออกมาไง ตีดิเพื่อน <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ บอกแล้วไงว่าให้ตีเพื่อนซื้อเกิดก็ได้รวยรวย <laughs> โอ้เซ็ง ไม่ได้ขี้ใหญ่แล้วทีนี้ เออน้องน่าจะเป็นแบ็คคิงบาร์เนาะ เออน่า เออน่าจะออกอะไรเลือดใหญ่อะ อย่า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  ไหนมีอะไรที่บวกความเร็วไหมเอ้ยนี่บวกความเร็วฉันจำได้ เล่นบ่อย <laughs> ฝึกบ่อย จ่อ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห กามแขนขึ้นแล้วบ้างเนี่ยอามาดอนกู ฉันยังเร็วได้กว่านี้อีกนะ <laughs> ถ้าฉันซื้ออันนี้อีกสักสักเม็ดนึงนะ คลิปตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหม เออใช่จริงด้วย เพื่อน พร้อมจะลุยมานานแล้วฮ่าฮ่าโย อ้าวพี่วัวกูเล่นอะไรแล้วน่ะ มันเป็นการล่อศัตรูออกจาก สุดยอดแล้วนี่แม่เอาโล่ไปเลย จะเราตีป้อมให้
Radiant structures are fortified.
เฮ้ย ตีป้อมตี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  ตี ไอ้ไม่เล่นจบเกมกันหรอ ไอ้อะไรจะคลิป โอ้โห ตีบ้านเพื่อนตีบ้าน ตีบ้านเพื่อนตีบ้าน ไม่ทันละ โอ้ no อติเมช สาวสาวสาวแล้วเพื่อนสาวสาวจบ ดีมากเพื่อนเราจะไปอาบน้ำแล้ว ไม่เน้นคิวนะ <laughs> เน้นเหลาเหลาป้อมอย่างเดียวตอนนี้ เฮ้ย เอาชนะนี่ ซื้อ skin ดีไหมนะ แล้วหลังจากที่ฝึกฝนอาบาดอนมานาน กดไลค์กดแชร์ให้เรียบร้อย ไหล เอาเป็นคลิปทองนะคลิปทอง หลัง งอเฮ้ยถ้าหลังคลิปทองล่ะอ่า ศีรษะคลิปทองอะ โอ้ยอะตัวเชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> นักรบเหรอ เฮ้ยอันนี้เท่กว่า เฮ้ย ทั้งเซตนี้เท่าไหร่เนี่ย <laughs> อาวุธเหรออาวุธคลิปทองไหม ไม่เอาอะ ถือขวานเฮ้ยถือขวานก็ไม่เลวนะ ขวานเท่าไหร่ ขวานหนึ่งบาท ศีรษะเท่าไหร่ หกบาท ผ้าพันคอหกบาทนิดๆอันนี้ไหล่ เจ็ดบาทอ่ะตีไป เจ็ดบาทบวกอีกก็เป็นเท่าไหร่ หกสิบหก เฮ้ยหกสิบหกบาทเองนะ ถูกครับถูกถูก กุ๊ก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  แต่หน้ามันดูเศร้าจังเลยนะ <laughs> พอแล้ว ต้องจบไปแค่นี้จริงๆแล้ว อี พี นี้ จบไปแค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเราเบื้องบนเขาสรุปก่อนนะว่า ให้ซื้อหรือไม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ